รถสวยน่าใช้ราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ขอนำเสนอเจ้า Lancer นะครับ หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้นะครับ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับคันนี้กำเงินสดมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถบ้านมือเดียวนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด สตาร์ทให้ชมนะครับ ครับเครื่องดีนะครับผม ครับหัวน็อตต่างๆเดิมนะครับผม ครับคุ้มๆนะครับ